มาทำความรู้จักเซียร่าซาฮาร่าสองฮีโร่สุนัขช่วยตุรกี เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจคนไทยไปแล้วนะครับสำหรับสุนัข เค ไนน์ สองตัวที่ถูกส่งไปช่วยเหลือกู้ภัยที่ตุรกี ทั้ง สอง ตัวชื่อว่าเจ้าเซียร่าอายุ เจ็ด ปี และเจ้าซาฮาร่าอายุ หก ปีครับ ทั้งคู่เป็นสุนัขเพศเมียพันธุ์ Golden Retriever ที่เรียกว่า เค ไนน์ เพราะว่าเป็นสุนัขในองค์กรที่ชื่อว่า เค ไนน์ ยู เอส เอ อาร์ Thailand หรือองค์กรสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ ทั้ง สอง ตัวได้รับการฝึกฝนตามหลักสูตร ไอ อาร์ โอ หรือองค์การสุนัขกู้ภัยโลกมาเรียบร้อยแล้ว เก่งมากๆ ภารกิจหลักก็คือการค้นหาผู้ประสบภัยที่ยังรอดชีวิตครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจระดับชาติเลยนะครับ ที่ทางรัฐบาลไทยนั้นได้มอบความช่วยเหลือให้กับตุรกี ภายใต้ปฏิบัติการที่ชื่อว่า Thailand for Turkey ซึ่งได้ส่งทีมค้นหาและกู้ภัยในเขตเมืองหรือ ยู เอส เอ อาร์ Thailand จำนวน สี่สิบสอง คน ระดมกำลังจากหลากหลายหน่วยงานในประเทศ อย่างเช่นกลุ่มปตทก็ได้ส่งทีมปฏิบัติการ PTT Group Seal พร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ครบชุด เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วยครับ ก็ต้องขอให้กำลังใจและชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมถึงเจ้าเซียร่าซาฮาร่าด้วยนะครับ